หุ่นไล่กาพาเพลินพี่น้อง ลมมาทางไหนมันก็จะหมุนรอบตามลม ลมแรงมันก็จะหมุนแรง บังคับทิศทางลมด้วยหางเสือ ผูกถุงไว้ ให้มันเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต ลมมาทางไหนมันก็จะหมุนรอบ หมุนรอบ รับลม ก็จะหมุนเร็วตามลม หุ่นไล่กาพาเพลิน <laughs> ตั้งแต่ติดตัวนี้มาไม่มีนกมาลงเนี่ยพี่น้อง นกไม่มีสักตัวเลยเนี่ย ตั้งแต่ติดตัวนี้มามานั่งซุ่มดูไม่มี มีเจ้านี้เจ้าเดียวนะที่หว่านข้าวใหม่ๆ ตรงนี้มุมนี้มันลงทั้งนกทั้งไก่ ไก่ป่าก็ลง นกพิราบนี่เต็ม ติดนี่ติดเมื่อวาน เป็นตัวแรกเริ่ม แรกเริ่มทำ ลองดู ว่างๆ พัดลมเก่าๆมาทำ <laughs> เที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว หวังว่าหุ่นไล่กาพาเพลิน มันจะไล่นกแทนได้อย่างดี